สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ อะไรนะคลองถม คลองถมนะ มากับอ่องอีกแล้วครับถม นี่ มีของเก่าเพียบเลย นี่ ไปครับผมเดินจากทางนี้ไปแล้วกันนะครับผม นะ อ่ะ วันนี้ไม่ได้เดิน ตลาดนัด ของเล่นคลองถมมาสักประมาณ อ่า สองเดือนได้แล้วมั้ง นะวันนี้จะพามาเดิน ดูกันแล้วกันนะเข้าทางแรกแล้วกัน นะนี่นี่นี่โอ้นี่มีของขายเพียบเลยโอ้ โอ้โหชิปโป้
โป้
ชิปโป้เท่าไหร่ครับพี่ เนี่ย เนี่ย เท่าไหร่ สี่พันอ่ะ อืม โอเคขอบคุณครับ
สวย
ไปครับ โอ้โห ราคาโหดร้ายเหลือเกิน ราคาโหดร้ายมาก อ่า นี่มีโทรทรงโทรศัพท์ ไอโฟน ไอโฟน วางกันแบบหยิบจับได้เลยนะ ไปครับผม โอ้ราคา ไฟเช็คโหดไป สี่พัน สี่ร้อยพอได้นะ ไปครับทุกคน นี่มีทรงมีเสื้อขายด้วยนะ เออตอนนี้เฮียอยู่ที่นี่นะครับผม นะนี่ตลาดนัดคลองถมเข้าทางนี้ก็ได้นะครับผม มันเป็นสี่แยกนะนี่ วนมาอ่ะซอยแรกกันก่อนเลยครับผม นะมาครับผม เดี๋ยวหาซื้อเสื้อมือสองใส่ด้วยครับ มาครับมาครับมาครับ มาครับนี่ นี่ดู อ๋อ มีของมือสองนี่ GUNPLA มือสองนี่กันดั้มมือสอง นี่ดูดิ นี่ เห็นไหม มีบาบาทอสมีอะไรเงี้ยฮะ ดูดิ ของเก่า ของเก่า นะ มีเยอะครับผมไป ไปกันต่อ นี่ นะเขาเริ่มมาวางของกันแล้วนะครับผม นี่นะ อ๋องดูอะไรไหมอ๋อง
มีมีมองหาเหมือนกัน
มีมองหาเหมือนกัน นี่มีอะไร อู้ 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 มีเยอะ เคยมาซื้ออะไรไหม
เคยครับเคยมาได้พีบันไดที่นี่
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง ราคาดีด้วย
สุดยอด ราคาดีด้วย
วันนี้จะมาตามหาอีกรอบหนึ่ง
ไป โอเคเราเดินซอยไหนกันก่อนครับ ซอยนี้กันก่อนเลยครับผม เมื่อวานนี้เฮียนั่งไลฟ์นะเห็น เขามีขายนะครับผม เอ่อเขาบอกว่ากันดั้มมือสองมีไหม กันดั้มมีร้านกันดั้มขายไหมนะ
ใช่
อ่ะมีร้านหนึ่งแต่ยังไม่มานะอยู่ตรงนี้ร้านประจำนะเฮ้ยเขามุงอะไรกันเนี่ย
ไปครับ
ไปครับนี่ไง
รถเหรอ
figure นี่ไง
อ๋อพวกเออเซนไต
มีกันดั้มเออมีกันดั้ม
เอ้ยมีชามีท่านชา
ไหน
มีท่านชาอยู่
เออ หนึ่งร้อยบาทใช่ป่ะ
อุ้ยถูกมาก
จัดไหม นี่
เป็นท่านชาที่แถมมากับเกมเพย์หนึ่งครับ
นี่ เห็นไหม เพียบเลย นี่ดูดิมีอะไรเพียบเลย นะ
มีไฮนูด้วยตรงนั้น
นี่มีเอดด้วยดูดิ
มีเอดอ่า
เฮ้ยเฮียดูอันนี้ว่ะเอด เอด เอดเอดเอด นะครับ ขอโทษนะครับ นี่ นี่ หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับผม จัดไปครับหนึ่งถุง นะดูตัวอื่นกันอีกครับผม นี่ นี่ โอ้ยังเดือด นี่
งานออฟฟิศเหรอ
นี่
โอ้โหราคาดีมาก
หนึ่งร้อยสามสิบบาท นะอ๋องถือให้หน่อย นี่
อ่าแสดงว่าเฮียโดนแล้วอันนี้
นี่
สามร้อยยี่สิบ แต่อันนี้มันไม่ใช่
นี่
เอ็ม จี นะ อ๋อ
ไม่รู้ นะครับผมบายครับ นี่ เพียบเลยนะ แล้วก็ ปึ๊บ หนึ่งร้อยบาท เท่ปะ
เท่มาก อืม
โคตรเท่ ไปเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
A few moments later.
ได้มาแล้วครับผมซีก๊อกร้อยสามสิบบาท
ถูกมาก
ไฮเกรดนะ ไปครับผม ไปต่อ ไปต่อครับ ตื้อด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 ื้อมีเบจิต้าด้วย อืม อืม มีธงมีเทปขายนะครับผม แผ่นซีดี นะ เยอะเลยนะก็มาดูว่าอยากได้อะไร นะ ไปครับ ไปครับ ฝั่งนู้นก็มีนะ
ริมถนน
เคยไหมริมถนนนะมีของขายเดี๋ยวเราเดิน เดินไปทางไหนเดินกลับไปทางนี้ดีกว่าเฮ้ยเดินไปก่อนได้ปะ นี่ฝั่งนี้นี่มีอะไรขาย อ่า มีอะไรโดนใจไหม
มีมีที่คาดหวังครับ
มีที่คาดหวังใช่ไหม
แต่
นี่ นะ เพียบเลย นะ
อ่าอันนี้งานเก่า
งานเก่า
นี่นี่เคโรโลพวกเนี้ยนี่นี่กันดั้มวันเยียวอร์นะ
นี่
ใช่ไหม
เอ่อสี่ร้อย
นี่อยากได้ตัวนี้
ยูนิคอร์น
เนี่ย ไม่ใช่ มียูนิคอร์นนี่นี่มีตัวเนี้ย
อ๋อ
สวยนะ ของครบปะวะ อันนี้เท่าไหร่พี่ไอตัวเนี่ย
อันไหนครับ
ตัวตัวหัวเขียวเนี่ย
ไอ จอมเทพจอมเทพได้พันหนึ่งครับ
ครบไหม
เขาแว่นตาอยู่ครบหมด
อ๋อ
โอ้
แต่ว่าไม่อยากใส่มันมันจะหักมันจะหลุดไง
เดี๋ยวมันหลุดนะ
ใช่ครับเลยไม่ใส่ดีกว่า
อ๋อ มันเป็นซอฟเหรอ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ๋อนี่มีหลายอย่าง แล้วก็มี นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไอตัว ไอเนี่ย
ตัวไหนครับเออฮาโล
ฮาโล นะ ไปครับผม เฮ้ยอยากได้เทพอ่ะ
ใช่ไหม ตอนแรกนึกว่าของไม่ครบนะ
พันหนึ่งก็ถือว่า ตึงๆอยู่นะ นี่ เดี๋ยวก็เดินให้ครบก่อน นะนี่
เราต้องเดินให้ครบก่อนรอบหนึ่งแล้วเราก็คำนวณคำนวณว่าเราใช้เท่าไหร่ดี
ใช่ ไม่เราจะจะเอาอะไรไม่เอาอะไร นะ
ใช่ครับเฮีย
นี่ หนัง เสื้อผ้าเกมแผ่นซีดีเพลงนะ นี่ มีเยอะแยะเลยทุกคน เออดูดินะ ของอะไรที่แบบเราเคยเห็น นี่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 อ่ะ วนไป วนไป เราเดินทะลุฝั่งนี้ไปเลยแล้วกันนะฝั่งนี้ก็เป็นซอยทะลุกันไป นะ เราอยู่ที่ตลาดนัดของเล่นคลองถมนะมีวันศุกร์กับวันเสาร์นะ นี่นะ ที่ ตืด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 ตรงฝั่งซอยนี้ก็เป็นของกินแล้วก็เป็นโซนใหม่ อะไรประมาณนี้ นะ นี่โอ้โหน่ากินเว้ย น่ากินเว้ยมีตรงมีไอติมมีเบียร์มีลานเบียร์มีอะไรอย่างงี้อันนี้เป็นโซนใหม่นะครับผมนะ ไป นะพาทุกคนมาเดินเล่นตลาดนัดคลองถมนะใครอยู่ต่างจังหวัดเฮียก็เดินมาถ่าย ให้ดูนะนี่ มีของเล่นเนี่ยมือหนึ่งมือสองนะ มีกล่องสุ่มมีอะไรเงี้ยนะ เบเบดนะ นี่อีวาเกเลียนนี่ นี่นะ
อ่าอิอิจิบังตัวเบลเลอร์
อ่าอิจิบัง นะ เทียบเลยทุกคนนะ ของเล่นนะ มือหนึ่งมือสอง เก่าเก็บ ยังไม่แกะกล่องนะมีมาฮอตทอยนะนี่หกสิบบาทนะ มีเยอะเดินมาซอยนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ นี่ครับนี่ครับ ตุ๊กตาเห็นไหม หืมเยอะเยอะเยอะ นี่ นะนี่งานฟิก มีหมดนะกันบันไดกันดั้ม นะอิจิบังฟูจิ นะ น่ารักน่ารักทั้งนั้น นะ นี่ครับ โอ้โห สวัสดีครับเอ้า อะไรมึงเนี่ยไปไหนมา
เพิ่งมามาดูของได้บาคุกันไป
นี่ร้อยสามสิบบาท ซีก๊อก แล้วมาจากไหนมาจากบ้านหรือมาจากไหน อ๋อ โอเคเจอกันนี่อ่ะเดี๋ยวพี่โทรหา นี่ไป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 นี่น้องวิว นะ นี่ โอ้โห โอ้โห ของยังยังตั้งอยู่เลยนะครับผมนะเห็นไหม นี่ นี่ นะ โรโบคอป นี่เขายังตั้งของกันอยู่แต่ก็ถือว่ามีแล้วมีอุนจิก้อนเบ้อเร่อเลย
ใช่
อืม โอเคนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เดินวนไปนะมีของขายเป็นของมือสองมีเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราก็เดี๋ยวต้องวนกลับไปนะตลาดนัดของเล่นของถมนะ ทีเดียวเลยจับจับนะ มีคนคนเยอะมาก วันนี้คนเยอะ นะวนไปดูฝั่งนู้นก็จะเป็นเนี่ย ที่ขายเคสมือถือขายอะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นเพลง นะอ่ะเดี๋ยวเดินทะลุไป ฝั่งนี้ นี่ ของเล่น หลากหลายอะทุกคน ดูดิ นะมาดูกันได้ พาทุกคนพาเพื่อนๆพาลูกพาแฟนมาเดินเล่นนะได้ของกลับไปแน่นอน
ใช่
นี่ นี่ดู ดูนะ อาจจะมืดๆหน่อยนะเขายังไม่เปิดไฟนะ นี่ นี่ ฝั่งนี้ นะ ฝั่งนี้นี่กองจุ่ม กองจุ่มกองสุ่มมีหมดนะ อือหือ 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 นี่กล่องสุ่มกล่องสุ่มจริงๆกล่องสุ่มเริ่มแผ่วไหม
ใช่ครับ
เออ
ก็จะอยู่ตัวแหละมันจะมีคนเล่นเฉพาะทาง
อืม แต่ก็เรื่อยๆอยู่
ใช่
อ่า นี่ดูแบทแมนโคตรเท่เลย
โอ้สวย
อืม นี่ตัวหุ่นตัวละครเยอะแยะเลยนะพาทุกคนมาดูนะนี่ นะ ของเก่าของใหม่ของมือสองมีหมด นะ เยอะเลยครับผมเยอะเลยเยอะเลย เยอะเลยของเก่าก็มีกางเกงกางเกงยีนนะ มีหมดเลยนะพาทุกคนมาเดินเล่นนะจ๊ะนี่กระโดดมาซอยนี้นี่ดูชานี่มีชาเห็นไหม นี่ นี่
อันนี้เป็นงานกระปุกออมสิน
อ่า
ใครจะออมตังซื้อกันดั้มนะครับ
ไม่ได้ครับไม่เต็มครับเอาเงินไปซื้อกันดั้มหมดครับผม นะนี่ นะ ของเยอะนะนี่ซอยตรงนี้นี่ซอยตรงนี้ก็มีของเยอะนะนี่ ดูครับ นะ มีพวกเซนไตพวกอะไรเงี้ย
พวกเซนไตโอ้โห
เยอะ แล้วก็ของกระจุกกระจิกนะ นี่ดูดิ เยอะครับ เดินเข้าไปดูข้างในครับ ตอนนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีนะของใหม่ๆของลงมั่งอะไรเงี้ยคนยังไม่เยอะได้หัวหัวไปนะ นี่ ดูดิ อ่าฮะ อ่าฮะนี่ นี่ เยอะเลยทุกคน เออ สนสนุกอะถ้าใครชอบมาเดินเล่นดูของนะมีให้เลือกเยอะเห็นไหม เนี่ย นะโอ้โห นี่เอาไปทำ ไดโอรามาเงี้ย เออ สเกลต้องดูสเกลดีๆ นะ
ลองดูมีหลายมีหลายมีหลายตัวแล้วนะครับ
ใช่ไหม ใช่ครับพี่
รถถังสีแดง
นี่แล้วก็มีพวกนี่
กาชาปองอันนี้นี่กาชาปองบัสยูนิคอร์น
กระชับปอง
อ่า
นี่ ยูนิคอร์น หลากหลายสเกล
ไม่ใช่ครับ
นี่ดูครับไปครับ ไปครับไปครับ เยอะเลยครับ พาทุกคนมาเดินดูนะครับผม นี่ นี่ เพียบเลยเพียบเลย ไปต่อดีกว่าครับผมคนเยอะนะพามาเดินดูฝั่งนี้ นี่ซอยนี้ก็จะเป็นซอยกลางอีกซอยหนึ่งนะ เมื่อกี้เดินวนมาปึ๊บ นะ นี่ Pacific Rim นี่ตัวเบ้อเร่อเลย นี่เห็นไหม นะแล้วก็มีแบบ ของขาย
โอ้แปซิฟิกริมตัวใหญ่มาก
เยอะเลย เออดูดิ นี่ เขาจัดของมีเอเลี่ยนดูดิ นะ ซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะครับมาเพียบครับผม นะนี่นะ มีของขายเยอะเนี่ยฝั่งเนี้ยดูดิ นะ นี่ พาทุกคนมาเดินเล่นนะครับผมนะ เยอะเลยเยอะเลย เยอะเลย นะ
ถ้าใครชอบนี่มา
นี่ เออสวรรค์ของคนรักของเล่นเลย
มาลื้อมาดูเนี่ย
นะ นี่ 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 figure อะไรเงี้ยมีหมดเลยทุกคน นี่ถ้าดูฝั่งนี้นี่ นี่ดูดิดราก้อนบอลตัวใหญ่ๆเห็นปะ
โห
เนี่ยดูดิตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
กีนิวหน่วยกีนิวนะ
เออหน่วยรบพิเศษกีนิว นะ นี่ บันได มีปืนมีอาวุธนะ หุ่นยนต์แปลกๆอะไรเงี้ยมีเพียบ นี่ นะพาทุกคนมาดู นะกันดั้ม อ่านี่นี่นี่
อ๋อมีหัวกันดั้มอยู่
จ้าไปเลย เออ นี่มีหัวบัส หัวอะไรเงี้ยเยอะนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายกันดั้มนะนี่ใครรู้จัก สองพัน บาท
ครับ
คอบบ้า ไปครับไปต่อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายของเล่นเพียบเลยเห็นไหม นะนี่มีโกคูมีอะไรเงี้ยดูดิ นี่เยอะแยะเลย เยอะแยะนะตั้งโชว์แบบ ตาดีได้เลยครับผมต้องเลือกดูดีๆบางทีมันมีแบบเรามองไม่เห็นไง นะนี่นี่นี่ มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้นี่นะ เพียบเลย คุยเขี่ยกันน่าดูนะ ไปครับ นี่ร้านนี้กำลังตั้งนี่มาอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้ก็มีของเก่าเยอะ ของเก่าๆของเก็บๆนี่ นี่ดูดิ เยอะเลย นะ มีเยอะมีเยอะมีเยอะพาทุกคนมาเดินดูเดินเล่นนะครับ จ้าบไปเลยนะ เนี่ย ฝั่งนู้นก็มี นะ โอ้โห กำลังจัดของก็เยอะครับผมนะ ตอนแรกเราวนมา นี่ มาแรกมาซอยนี้แล้วก็ทะลุมาซอยนี้ซอยนี้ยังไม่ได้เดินเดินยังวะ
ยังไม่ได้เดินครับผม
เออ
อ่า
นะ นี่นี่ เห็นชอบมาซื้อเสื้อ มือสองตรงนี้ นะ ไปไปทะลุกันตรงนี้ไป นี่ครับไปครับผมถอยถอย พอ ไป นี่เขามีขนมกินนี่ร้านนี้โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านขาย ขายแบบขายของเล่นขายรถของเล่นน่ะกระจุกกระจิกนะนี่เขายังไม่ได้ set up เลย นะ
คุณคุณว่าซอยนี้มีมีร้านกันดั้ม
นี่มี นี่ยังตั้งไม่เสร็จนะเขากลัวฝนตกเปล่าไม่รู้นะ นี่ฝั่งนู้นก็จะมีของขายเพียบเลยทุกคน เห็นไหม นะ นี่ ตุ๊กตงตุ๊กตาตุ๊กตุน เนี่ยเพียบเลย นะฝั่งนู้นก็มีนะเดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้ดีกว่า นี่ดู หุ่นเนี่ยหุ่น นี่หุ่นนี้น่ารัก อ่า เซนเซย่าก็มีนะ หลากหลายเลยอ่ะ หลากหลายเลย พาทุกคนมาเดินเล่นนะจ๊ะ นี่ หุ่นแปลกๆเยอะเหมือนกันนะทุกคน นี่ ดูดิ พาเดินแบบไวๆนะจ๊ะ นี่อันนี้เขามุงอะไรกันอ๋อเป็นหุ่นสัตว์ พวกไดโนเสาร์พวกอะไรอย่างเงี้ย นี่ นี่ประมาณนี้นะครับผม ที่ติดหมวกนะ เยอะเลยทุกคน มาเลือกดูได้นะ ไปครับไปต่อ นี่ สวยนะเป็น มีเยอะ พาทุกคนมาเดินเล่นนะครับผมน่าจะเดินครบทุกซอย หรือเปล่าใช่ใช่ใช่เดินครบทุกซอยแล้วนะ แบบรวดเดียวจบ
ครับ
รวดเดียวจบ
คลิปนี้ยาวเลย
ยาวจริงๆก่อนนะมันจะยาวกว่านี้นะแต่คือว่ามันก็ไม่มีอะไรละ นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเดินดูอีกทีถ้าไม่มีอะไรก็จะจะกลับแล้ว
ใช่
นะ หาอะไรกินไหม
กินครับผม
หิวดิ
มาก
โอ้อะไรวะ
นี่เพิ่งเจอกันในวันเนี้ย
เออเอออ่ะไปเฮียได้อันนี้มานะ บอกได้เลยว่าจ้ามากไปไปเฮ้ยเดี๋ยวดูร้านนี้ก่อน ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้มีอะไรขาย นี่ มาตั้งเพิ่งมาตั้งนะครับผม เพิ่งมาตั้งนะครับผมเราก็ บางบางทีเขาก็ตั้งไวบางทีเขาก็ ตั้งช้านะก็พาทุกคนมาเดินดูนะไปวันนี้ของผม ไม่มีอะไรมากมายหาข้าวกินแล้วกลับบ้านได้นี่มาหนึ่งร้อยสามสิบบาท
คุ้มมาก
คุ้มมาก นะเอาไว้โมดิฟายเล่นๆนะครับผมเจอกันจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
กลับมาแล้วนี่หลังจากที่ไป คลองถมมานะปิดคลิปด้วยนี่ดีกว่าเดินไปจบที่เจ้าตัวนี้นะ นี่ นะ โคตรเจ๋งอ่ะน่ารักดีหนักมากนะครับผมหนักมากนะแต่คือว่าสิ่งที่มันให้มามันก็จะมีเขา นะสองอันแล้วก็แว่นตานี่น่ารักมากเลยนะฮะ ราคาก็อย่างที่อันนี้ไป หนึ่งพัน บาทนะครับผมแต่คือแบบ detail detail อะไรเงี้ยสวยงามน่ารักน่ารักนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นรอยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือรอยรอยถลอกรอยแบบ สกปรกอ่ะ เดี๋ยวจะเช็ดนะก็ประมาณนี้สำหรับ คลองถมนะฮะ ได้มานะน่ารักไหมนี่นะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าสวยแค่ไหนใครอยากให้ไปที่ไหนก็ค่อยว่ากันนะครับผมแล้วก็ไปจับกล่องจุ่มมานะอีวาเกเลียนนะสนุกดีนะฮะก็สี่ร้อยห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้นะค่อยว่ากันเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ